ศีลธรรมจะเป็นเครื่องช่วยคุ้มครองโลกให้ปลอดภัย ศีลจะกลั่นจิตกลั่นใจเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เมื่อใจบริสุทธิ์บุญกุศลก็จะเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ เบียดเบียนสัตว์จะทำให้อายุสั้น ทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคต ตัดชีวิตเขาก็คือตัดชีวิตของเรา ต่อชีวิตเขาก็คือต่อชีวิตของเรา ยิงนกตกปลาเป็นอาจิน แม้ว่าจะเพื่อคลายเครียดก็ตาม ล้วนมีวิบากกรรมทั้งสิ้น เพราะไปเบียดเบียนสัตว์ กรรมนี้จะทำให้อายุสั้น ทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคต แค่ชาวโลกทุกคนมีศีลห้า โลกก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โลกจะสวยงาม เมื่อโลกปราศจากน้ำเมาและอบายมุข ดื่มสุราก็เหมือนดื่มยาพิษ แม้ถูกกฎหมายแต่ผิดกฎแห่งกรรม อาชีพที่ต้องเลือกก็ให้ดี เพราะมีผลกับความหมอง ความใสของใจ จะประกอบอาชีพอะไรเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ใช่ว่าอาชีพอะไรก็ได้ จะไปเบียดเบียนใครก็ได้ ขอให้ได้ปัจจัยสี่มาเลี้ยงชีวิต อย่าคิดอย่างนั้น เพราะมันมีวิบากกรรมรองรับอยู่ การที่พ่อแม่พูดซ้ำๆตลอดเวลา เพราะอยากเห็นลูกเป็นคนดี อยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีกว่า ดีที่สุด ลูกก็ต้องเข้าใจนะ อย่าไปเบื่อ อย่าไปรำคาญท่าน เยาวชนต้องเก่งและดี ต้องควบคู่กันทั้งสองอย่าง จะปลูกฝังเรื่องการสร้างบารมี เรื่องคุณธรรมต่างๆ ต้องปลูกฝังกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย บุญที่ได้ดูแลพ่อแม่อย่างดี จะมีอานิสงส์โดยย่อ คือ จะได้เกิดในตระกูลที่มีพ่อแม่เลี้ยงดูเราอย่างดี จะมีลูกหลานบริวารที่อยู่ในโอวาท ชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไม่ตกต่ำ หากมีวิบากกรรมเก่ามาทำให้ชีวิตลำบาก ก็จะมีคนมาคอยช่วยเหลือดูแล สามีภรรยาอยู่ร่วมกัน ต้องรู้จักยิ้มแย้ม เยือกเย็น ยืดหยุ่น อลุ่มอล่วย แล้วก็ยกย่องกันและกัน จึงจะสามารถอยู่ร่วมกันได้นาน พูดจาด้วยถ้อยคำที่ไพเราะ บรรยากาศดีๆจะได้เกิดขึ้นภายในครอบครัวของเรา เทวดาก็จะได้ลงรักษา แล้วก็อนุโมทนาสาธุการ ช่วยกันสร้างบรรยากาศที่ดี ด้วยรอยยิ้มและปิยวาจา ชักชวนสมาชิกในบ้านปฏิบัติธรรมร่วมกัน โกรธกันคนละเวลา เสน่หาเวลาเดียวกัน หรือดีที่สุดก็คืออย่าโกรธกันเลย เศรษฐกิจกับจิตใจต้องไปด้วยกัน ครอบครัวอยู่ได้ด้วยการแบ่งปัน แบ่งปันรอยยิ้ม แบ่งปันความรัก แบ่งปันสิ่งที่ดีให้แก่กัน เหมือนดวงตะวันที่แบ่งปันสีทอง ต้องเอาธรรมะศึกษาเข้าไปสอนในโรงเรียน แทนเพศศึกษา เราต้องเป็นผู้นำเขาไปสู่เส้นทางแห่งความดี อย่าให้เขานำเราไปในทางไม่ดี อย่าอ้างว่าต้องเข้าสังคม ต้องทำตามเขา เขาเข้าเมืองตาหลิว ไม่จำเป็นต้องหลิวตาตาม เราต้องชวนคนตาหลิวให้ตาดี เมื่อยามเจ็บป่วยก็ให้อยู่ในบุญ ต้องทำใจให้เบิกบานให้อยู่เหนือความทุกข์ความกังวล เมื่อต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อตรวจสุขภาพ ทำใจของเราให้เป็นปกติ อย่าวิตกกังวล ระลึกนึกถึงบุญที่เราได้ทำผ่านมา แล้วอธิษฐานจิต ให้เจอยาดี หมอดี ภาวนาสัมมาอรหังในใจไปเรื่อยๆ ในช่วงชีวิตหนึ่งของเราต้องมีโอกาสไปนอนบนเตียงคนป่วย เมื่อถึงตอนนั้น ศาสตร์ทุกศาสตร์ที่เรียนมาช่วยอะไรเราไม่ได้ มีแต่พุทธศาสตร์ ความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ที่จะช่วยให้เราเป็นคนป่วยที่สง่างาม ป่วยอย่างองอาจ เมื่อยามที่เราอยู่บนเตียงผู้ป่วย ศาสตร์ทุกศาสตร์ที่เรียนมาในโลกนี้ช่วยอะไรเราไม่ได้เลย แต่บุญบารมีที่สั่งสมโดยไม่มีข้อแม้ ข้ออ้างและก็เงื่อนไข สามารถช่วยเราได้ แม้ถอดกายไปในตอนนี้ก็ไม่หวาดหวั่นต่อมรณะภัย เมื่อเรานอนป่วยอยู่โรงพยาบาล อย่าเอาใจไปอยู่กับครอบครัว อย่าไปคิดเรื่องธุรกิจการงาน ทำใจให้สงบนิ่งๆ นึกถึงบุญอย่างเดียว ตอนนั้นเราต้องอาศัยบุญเป็นหลัก ผู้เยี่ยมไข้ก็อย่านำเรื่องร้อนอกร้อนใจไปเล่าให้ผู้ป่วยฟัง พูดเรื่องบุญเรื่องธรรมะให้ฟัง จะทำให้ผู้ไข้มีจิตใจที่บันเทิงในบุญ บันเทิงในธรรม หนักก็จะเป็นเบา เบาก็จะหาย ถ้าตายก็ไปดี ถ้ากลัวความตาย ต้องหันหน้าไปพิจารณาความตาย แล้วก็สั่งสมบุญเอาไว้เรื่อยๆ ด้วยทาน ศีล ภาวนา ความกลัวตายก็จะหมดสิ้นไป ความตายไม่มีสัญญาณอะไรเลย เรามีสิทธิ์ตายได้ทุกวัน อย่าประมาทกันนะ ชีวิตหลังจากตายแล้ว ตัดสินกันที่ดีกับชั่วเท่านั้น ไม่ใช่เก่ง เฮง หล่อ รวย สวย ฉลาด ชีวิตหลังความตาย ไม่มีการหว่าน การไถ ไม่มีการทำไร่ทำสวน ไม่มีการทำมาค้าขาย เป็นอยู่ได้ด้วยบุญและบาป ที่สั่งสมเอาไว้ตอนเป็นมนุษย์ เมื่อละโลกแล้ว สิ่งที่เรากระทำไว้ จะเป็นประดุจเงาติดตามตัว ถ้าสิ่งที่ทำนั้นเป็นบุญ เป็นความดี วิบากก็เป็นความสุข ความบันเทิงในสุคติโลกสวรรค์ ถ้าสิ่งที่ทำนั้นเป็นบาปอกุศล ถ้าจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใส ละโลกแล้วก็จะไปทุกข์ทรมานในอบาย ถ้าใจผ่องใสไม่เศร้าหมอง ก็เป็นรหัสผ่านไปสู่โลกสวรรค์ ถ้าใจเศร้าหมองไม่ผ่องใส ก็เป็นรหัสผ่านไปสู่อบาย จะเอาความชำนาญตอนเป็นมนุษย์ไปใช้ในปรโลกไม่ได้เลย ปรโลกเป็นอยู่ได้ด้วยบุญและบาป ชีวิตในปรโลกเป็นอยู่ได้ด้วยบุญและบาปเท่านั้น เป็นตัวของเราเอง อัตตาหิอัตตโนนาโถ เราต้องพึ่งตัวเอง ต้องช่วยตัวเอง ด้วยการสั่งสมบุญเอาไว้มากๆ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่าไปหวังให้ผู้ที่มีชีวิตอยู่ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ นอกจากบุญกับบาปที่เราทำขณะที่มีชีวิตอยู่